สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรานำรถที่สภาพดีที่สุดของรุ่นนี้เลยนะครับ กับคันนี้ NISSAN JUKE 1.6V ปี 2016 ราคาเปิดเพียง 339,000 บาท สวยและได้ตัวท็อปสุด เลขไมล์น้อยมากๆครับ แสนต้นๆเองนะครับ ไปหาไปค้นไปเช็คดูเลยนะครับ ส่วนใหญ่เลขไมล์จะอยู่ประมาณแสนกลางๆ หรือประมาณเกือบ 200,000 กิโลครับสำหรับรุ่นนี้ปีนี้นะครับ วันนี้ขายในราคาที่สุดว้าวจริงๆ 339,000 บาท รถจอดอยู่นนทบุรีครับ เรามีทีมงานนะครับดูแลและที่นี่เป็นรถคัดเกรดรถสวยๆ รายละเอียดรถทุกอย่างดูแลให้หมดจด สวยงาม ฟุ้งฟิ้ง รถบ้านแท้1,000,000%สวยจริง1,000,000% 100%เลยนะครับ คันนี้ไปเปรียบเทียบดู คุณได้สภาพดีๆ แบบนี้ ได้ไมล์แสนต้นๆนะครับผมสวยจริงครับ จัดไฟแนนซ์ก็เบาๆนะครับ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าๆนะครับ ไม่ถึง 7,000 นะเพื่อนๆ ซึ่งอะไรที่นี่มีดอกเบี้ยพิเศษให้กับสำหรับสมาชิกที่อยากจัดไฟแนนซ์ครับ ลองโทรคุยปรึกษานะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ โอ้โหนะที่นี่ดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ตามใครสนใจ add ไลน์มาที่ 0885845375 0885845375 นะครับ นนทบุรีอยู่ใกล้ไกลไปดูไป test ได้ คุณเห็นรถแล้วคุณจะตกใจ คุณอาจจะคิดว่ารถนี้คือรถป้ายแดงหรือเปล่า ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับ เรื่องการจัดส่งการซื้อขายต่างจังหวัดไม่มีปัญหาครับ เพราะที่นี่มืออาชีพครับ